แกนนำม็อบประชาธิปัตย์นะครับและก็ตัวแทนของพระพุทธอิสระได้นำผู้ต้องหาทำร้ายและก็ยิงทหารยศพันเอกอาการสาหัสเข้ามาขอขมาผ่านเจ้ากรมข่าวสารครับซึ่งก็เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงซึ่งได้อ้างนะครับว่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผู้ยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่เวทีแจ้งวัฒนะครับ พลตำรวจตรีชยุทธธนทวีรัตน์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยความคืบหน้าคดีการม็อบประชาธิปัตย์เวทีแจ้งวัฒนะรุมทำร้ายและยิงพันเอกวิทยวัฒน์วัฒนกุลรองผู้อำนวยการกองวิเทศสัมพันธ์กรมข่าวทหารกองบัญชาการกองทัพไทยอาการสาหัสว่า เบื้องต้นได้รับรายงานว่าแกนนำติดต่อเพื่อนำผู้ก่อเหตุดังกล่าวเข้ามอบตัวยังไม่ได้ระบุจำนวนคนที่ก่อเหตุ ส่วนการแจ้งความของภายในรถยนต์ของพันเอกวิทยวัฒน์สูญหายเช่นอาวุธปืนนั้นยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนแต่จะเน้นกรณีทำร้ายร่างกายก่อนคงดำเนินคดีข้อหาความพยายามฆ่าและคดีไม่สามารถยอมความได้ โดยในเบื้องต้นนั้นทางพุทธอิสระได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะนำตัวกาดที่ก่อเหตุมามอบตัวภายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนแต่พอทราบว่าถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าทางกลุ่มแกนนำเวทีแจ้งวัฒนะได้ติดต่อกลับมาใหม่ว่าจะให้ทนายความมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแทน ทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจระบุตัวนะครับว่าผู้กระทำความผิดได้ชัดเจนแล้วจำนวนหนึ่งคนคือนายอานนท์เนื่องจากนายอานนท์นั้นได้เดินทางไปขอขมาผู้บัญชาการของพันเอกวิทยวัฒน์เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น นอกจากนี้แหล่งข่าวกองบัญชาการกองทัพไทยระบุว่าหลังเกิดเหตุผู้แทนของพระพุทธอิสระพร้อมแกนนำและหัวหน้ากาดได้ติดต่อเข้ามาขอขมาพันเอกวิทยวัฒน์ แต่เนื่องจากตัวของพันเอกวิทยวัฒน์นั้นยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจึงไม่สะดวกจึงได้เดินทางเข้ามาขอขมาผ่านพลโทสีหนาทวงศาโรจน์เจ้ากรมข่าวทหารในฐานะผู้บังคับบัญชา โดยกาดม็อบได้เดินทางเข้ามาขอขมาที่กองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมดอกไม้ธูปเทียน โดยกองบัญชาการกองทัพไทยได้นำภาพและคำขอโทษขึ้นเว็บไซต์ของหน่วยงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา โดยหัวหน้ากาดนั้นนะครับได้กล่าวกับพลโทสีหนาทว่ารู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยอ้างว่าคืนดังกล่าวเวทีแจ้งวัฒนะถูกยิงด้วยปืนยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตกบริเวณด้านหน้าศาลปกครองสูงสุด ต่อมาถูกยิงด้วยอาวุธปืนอีกจำนวนหนึ่งกลุ่มกาดจึงเพิ่มความระมัดระวังเพื่อป้องกันตนเองจนเกิดการเข้าใจผิดคิดว่าพันเอกวิทยวัฒน์เป็นผู้ที่มาก่อเหตุ เมื่อทราบว่าเป็นทหารจึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยทันทีและได้สำนึกผิดสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเป็นอันขาด ทั้งนี้ในเว็บไซต์ยังระบุด้วยว่าการขอขมาในครั้งนี้พันเอกวิทยวัฒน์ได้รับทราบรู้สึกพอใจส่วนเรื่องการดำเนินคดีขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย แหล่งข่าวระบุว่าหลังมีการนำภาพดังกล่าวเผยแพร่ออกไปพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บังคับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดไม่ได้ห้ามให้พันเอกวิทยวัฒน์เอาผิดและให้ดำเนินการตามความเป็นจริง ส่วนกรณีใบปลิวที่ออกมาโจมตีผู้บังคับบัญชานั้นก็เงียบลงโดยอ้างว่ากำลังพลเข้าใจมากขึ้น